ครับ สวัสดีครับ ในตอนที่แล้วเราก็พูดกันถึงเรื่องของ แปลนโครงสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาดูที่แปลน ไฟฟ้านะครับ ต่อเนื่องจาก part ที่แล้วนะครับ เราได้ Copy มาแปลนมาสำหรับ เตรียมทำแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องไป Copy ในส่วนของ สัญลักษณ์ต่างๆครับ ที่นำมา ทำแบบไฟฟ้านะครับ Copy ตารางมาครับ เราต้องดูว่าเราจะใช้ ไฟกี่ชนิดนะครับ ไหนที่เราไม่ใช้เราก็ลบทิ้งไปครับ ดาวไลท์ใช้ไหมไม่ใช้ก็ลบทิ้งไปครับ ติดตั้งแอร์ความร้อน คอมเพรสเซอร์ ปั๊ม อาจจะเผื่อปั๊มไว้ด้วยปลั๊กโทรทัศน์โทรศัพท์แผงควบคุมไม่มีแล้วครับรุ่นนี้ ทำการย้ายครับ สเตทเพิ่มตารางครับ แถวเดียวพอครับ สองแถวเดี๋ยวจะ เอาเขาเรียกว่าแถบเดียว เดี๋ยวสองแถบเดี๋ยวจะ กินพื้นที่นะครับ โอครับ แล้วก็ move มาลง แถบเดียวกันให้หมดครับ สเตท ครับ ทีนี้เราก็ได้ไฟใช้เฉพาะที่เราต้องการ ไฟหน้าบ้านนะ ไฟหน้าบ้านเราก็ใส่ไปครับ ผมไฟกิ่ง มากนิยมใส่ไฟกิ่งหัวเสาหน้าเสากันนะครับ ตามด้วยโคมไฟนะครับ โคมไฟ โคมไฟในบ้านครับ กดชิปค้างแล้วก็คลิกขวา ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ใช้ โคมนี้ไปเลยก็ได้ครับ โคมไฟที่ซักล้างนะครับ หมุน จากใส่ไปแล้วก็ใส่ตามด้วยสวิตช์ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อาจจะใส่ ชุดเดียวกัน เมื่อกี้ copy ไปแล้วไปไหนเอ่ย โปรแกรมจะรวนๆนะ วาง copy มาครับ วางระยะที่เหมาะสม ห้าตัว ใส่แถบนี้หมดเลยครับ ห้าชุด เป็น layer เป็น A electrical นะครับ ก็คือ match มาเลยครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนสี ก็เป็นประ ว่าเราจะใช้ A electrical N แล้วคลิกไปที่ โคมไฟนะครับ ใช้คำสั่ง F ครับ มน มนมุมซะหน่อยครับ F แล้วก็ R แล้วก็ Enter ก็ใส่จุดสองไปครับ แล้วทำการ F โค้งก็หาครับ กับเป็นวงจรเดียวกัน ส่วนมากแล้วผมจะใส่สวิตช์หนึ่งสวิตช์เท่ากับ หนึ่งดวงไฟนะครับ เพราะว่า เป็นการประหยัดไฟด้วยครับ หนึ่งสวิตช์ F ซะครับ เมื่อใส่ไฟเสร็จก็สวิตช์เสร็จก็ รีบมาก็ลองดูที่เรื่องของ นี่เลยนี่ เครื่องทำน้ำร้อนใส่เผื่อไปครับปลั๊กเครื่องทำน้ำร้อนใส่เผื่อไปก่อนครับ ปั๊มเราจะมีไหมก็ใส่เผื่อไปก่อนครับ ปั๊ม นี่ตัวนี้ปั๊มคือปั๊มน้ำไม่ใช่ครับลบทิ้งครับ ลบทิ้งครับ สวิตช์สองทางลบทิ้งครับ ก็ใส่ โหลดพาเนลไปนะครับ นี่น่าเป็น ซี ยู Consumer นะครับ ควบคุมไฟ แปดช่องแล้วกัน บ้านควรจะมีสัก หกถึงแปด ช่อง จะพอดี ตรงนี้ก็ได้ครับ ก็จะมีปลั๊กไฟ คนนั่งอยู่ตรงนี้ อาจจะใส่ปลั๊กไฟตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ที่เดียวกันกับสวิตช์แล้วกัน จะได้ไม่เปลืองบล็อก ในเรื่องของ ปลั๊กไฟ เราจะใส่ตรงนี้ครับ เสียบหม้อข้าว ก็จะเสียบตู้เย็นไหมเราก็ สามารถวางได้ครับ ตรงนี้ก็วางได้ครับ เพราะว่าตัวนี้อยู่ข้างบน จะมีสักสามจุดแล้วกันตรงนี้ โอเค มีเรื่องของ ทีวี โทรศัพท์โทรทัศน์นะครับ ใส่ไหม จะมีไหม ก็ใส่ไป ใส่ไปก่อน ฉุกเฉินก็คงไม่ต้อง ครบยังนะครับ เราก็เช็คดู ถ้าครบแล้วก็ เซฟไปก่อนครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปใส่ guideline นะครับ เพราะว่าเป็นแค่ แบบ ที่ไม่ต้องบ่งชี้อะไรนะครับ ถ้าใส่ไปก็จะทำให้วุ่นวายเปล่าๆนะครับ ดังนั้นเราก็เอาไปทำ Copy ต่อครับ ไปทำเป็น ระบบสุขาภิบาลครับ ห้าสิบ นี่เปลี่ยนเป็น ผังการจัดวาง ดวงโคม สวิตช์ ปลั๊ก รวมกันเลยนะครับ บ้านหลังเล็กๆ รวมหมดเลย นี่ก็ เป็นระบบ สุขาภิบาล เป็นระบบ สุขาภิบาล Ctrl S ก็ไป Copy ในส่วนของตารางที่เป็น งานสุขาภิบาลมาครับ เป็นชุดนี้ครับ เอามาแนบไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็ไปที่ ศูนย์รวมของ Start File นะครับ เอา ถังบำบัดมาแล้วก็ในชุดของ บ่อพักสำเร็จรูปนะครับ ในที่นี้เราจะใช้แค่ถังบำบัดใบเดียวครับ วางตรงนี้ครับ ส่วน หัวพักเราก็เริ่มจาก ชุดนี้เลยครับ ก็ copy มาครับ ประมาณห้าเมตรครับต่อหนึ่งใบครับ ห้า ตรงนี้ต้องใบนะครับ แล้วก็ copy มา นี้ต้องใบครับ แล้วก็ไปจบที่ Ctrl Shift C ครับ เอาชุดนี้ไปครับ หัวดักไขมัน Ctrl Shift V ครับ วางเป็นบล็อกครับ ได้ทำงานง่ายๆหน่อย รอไว้ก่อนครับ ก็จากการใช้ พี แอล ลากมาครับ ประมาณนี้ มุฟมาให้เข้าแล้วครับ ทำการ offset ครับ เอาเส้นเส้นนอกเส้นเดียวพอ แมทนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น เรดปะครับ นี่เป็น ไม่เป็น electrical อ๋อ อันนี้เราวาง electrical แล้วเปลี่ยนเป็น a sand ครับ sanitary ครับ แล้วก็ mat แซนลงไปแซนครับ เปลี่ยนเป็นเส้นปะ นี่ก็ใส่ บี บี ไปครับ ก็คือเบรก ครับ มันก็ มิเตอร์น้ำ อาจจะวางข้างเดียวกันก็ได้ครับ หรือจะคนละข้างก็ไม่ผิด ลากเส้นครับ ท่อโสโครกสีเหลืองก็ พี แอล ลากมาครับ หยุดทำมุม สี่สิบห้า Copy ไปครับ มานี้ แมทครับเส้นเดียวกัน โอเค แล้วก็เข้ากับบ่อพัก ทำมุม สี่สิบห้า เราอาจจะ ทำเส้นเมนมา เพื่อทำ ระบายน้ำทิ้งครับ เราใช้คำสั่ง C H A D จุดหนึ่งห้า จุดห้า Enter ผ่าน นี้เราอาจจะลากผ่านมาเลยก็ได้ครับ เป็นการไกด์ให้ ให้ผู้รับเหมาได้รู้ว่าเออมี จุดระบายน้ำเสียกับกี่จุด จุดระบายจุดน้ำดีกี่จุดนะครับ แล้วก็จุดน้ำดี ตอนใช้เราอาจจะใส่ ซักล้างสักจุดหนึ่งแล้วก็ห้องครัว ห้องครัวนะครับ แล้วก็โถชักโครก ตรงนี้แล้วตรงนี้จะเป็นคู่ครับ ถ้ามีแท้งนะครับ จะมี สองจุด มีก๊อกน้ำ ก็ประมาณนี้ครับ จริงๆแล้วเราต้องเขียนที่มัน เข้ากับ ผังบริเวณครับ เขาจะมีพื้นที่ผังบริเวณให้เรานะครับ ถึงจะเป็นการเขียนที่ถูกต้องนะครับ จะได้รู้ถึงระยะ การวางว่าจะวางอยู่จุดไหนบ้างนะครับ ว่าจะเบียดเข้ามาไม่ให้เกินที่ดินอะไรนะครับ ประมาณนี้ จุดสามห้าก็ สี่ ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของถังน้ำ สองพัน ลิตรนะครับ จุดหนึ่งจุดสามห้า ก็ จุด หกเจ็ดห้า แล้วก็จ่าย จ่ายเข้านะ ส่วนรายละเอียดต่างๆเราก็ใส่ไปครับ ท่อใยหินนะครับ วางลาดเอียงเท่าไหร่ ท่อพวกนี้เรามีอยู่แล้วนะครับ หรือว่าเราจะบุไปให้ให้เห็นว่ามี เป็นท่อ ขนาดเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ แต่ทางที่ดีน่าจะใช้ สามส่วนสี่ นิ้วครับ ตัว ท่อน้ำดีครับ ต้องใช้ พี วี ซี สามส่วนสี่ นิ้วครับ เพราะว่า ครึ่งนิ้วนี่เล็กไป ผมใช้งานจริงแล้วปั๊มน้ำใช้ไม่ได้ครับ แต่เป็นน้ำประปาก็ได้อยู่ ถ้าเป็นน้ำใช้ปั๊มนี่หมดเลยครับ ปั๊มจะหยุดไม่ได้เลย ประมาณนี้ครับ นี้ก็ น้ำดี นี่ผมใส่ให้ให้เห็นคร่าวๆนะครับ ส่วนใครจะไปใช้สัญลักษณ์ยังไงหรือว่าไปพัฒนา จาก แนวความรู้นี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ เพราะว่า มาตรฐานของแต่ละที่ก็ไม่ไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับ สัญลักษณ์ slope ก็ใช้ชุดนี้เลยครับ ชุดเดียวกัน ลาดเอียง หนึ่ง ต่อสองร้อย Copy ไปครับ โอเคนะครับ เราก็ ผมก็ขอจบเรื่องของ การเขียนแบบ ระบบ สุขาภิบาลไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยว เราจะมาพูดต่อในเรื่องของการจัดหน้ากระดาษนะครับ เพื่อที่จะนำไปพลอตนะครับ ในที่นี้ตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้วเราก็ลบทิ้งไปครับ นี้ไม่ได้ใช้ก็ลบทิ้งไป ทำการ purge ครับ พี ยู จัดหน้ากระดาษอาจจะนานหน่อยครับ เพราะว่าต้องมาเรียงหน้ากระดาษด้วย Purge all ครับ ไฟล์จะได้เบาๆ กด Ctrl S หนึ่งครั้ง ครับสำหรับ part นี้ก็จบกับเว็บไซต์ thaidoing dot com ครับ สามารถติดตามเราได้ ในเว็บไซต์ forum dot thaidoing dot com สามารถเข้าไปจดลง เข้าระบบนะครับ หรือว่าสมัครสมาชิกนะครับ เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะครับ สอบถามปัญหานะครับ ยินดีให้คำตอบ สวัสดีครับ